มาเบิ่งเนื้อมาเบิ่งเนื้อมื้อนี้จัดไปอีกแล้วหากิโลเป็นตะมาม อ๋ออันนี้เองว่า
มันแท้ว่าเสียใจหรอก
โอ้ยเสียใจเลยกูเสียเงิน โอ้ เรียงามเทเนื้อเลยเทเนื้อเลย
บ่เสียเลยตัวนี้
โอ้
สังกาเว้า
เนี่ยเพชรน้ำงามมันก็เหม็นแต่ว่าเหม็นคือคนแต่ว่าเหม็นบ่
มีกินอยู่
ฮะ
มีกินขนาด
กินบ่ กินเนาะเอากินเหม็นนี่ลีได้บ่
บ่เป็นหยังดอก
เอาพ่อมาลองดมมึงเอา
บ่เป็นหยังดอก
หั่นแบบว่าหั่นซอยจูน่ะ มันแบนนักน้อยเออเจ้าด่วนนะครับ สวยงามเออแล้วก็จังซอยอันปาดเครื่อง อันนี้ เออโอ้มันเป็นตัวนี้แม่ โอ้ มันเป็นตัวนี้
เต็มบ้านได้บ้าน
เป็นมันเป็นมันเป็นมามาพยิงหัวรถ
เมนู เมนูไหนละเอา
โอ้ ซอยนี่งามเป็นตัวนี่ เสียงว่าเป็นคนมักซอยเล่นเนาะ โอ้เจ้าด่วนเฮา อืม
ไม่ได้เจ้า
เดี๋ยวมักแต่ผู้ซอยเนี่ยซอยเนี่ยละเอียดดีครับ เจ้าด่วนเฮานี่พุ่นนะ
ไอ้ลอง
เอาเด้
บ่ได้เอิ้นอาจารย์เทศอาจารย์หยังนะบ่
ไอ้ไอ้เทียนมึงอย่าเอินเด็ดขาดหามื่นไอ้เทียน โอ้ยอย่าเอินแล้ว
เป็นหยัง
มวยเราสนะเราก็บ่เคยเลี้ยงคนเนาะ
โอ้
เออ มวยเราสามสี่คนเอา
เอิ้นแน่ก็ได้
โอ้ย
เอิ้นแน่ก็ได้ฮะ
มวยเราอ่อน มวยเรามวยเราบักความเพชรก็ได้กับบักหาเกียก็บ่เคยเลี้ยงคน เขาบักหยังบักอันสายใต้เฮาอยู่บักหนึง
ตีไงอ่ะ
บักตีไงบักหยังอีก มีมีแต่คุยว่าบ่เนาะเขาบักตีไงมื้อนี้โอ้ยเลี้ยงก็ได้ดอกดำพันสองพันเลี้ยงพี่น้อง เป็นซัวครับ อืม
เดี๋ยวบอกได้เพื่อนหมู่
มานี่มานี่มานี่เอาลองถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหมเออเย็ดถ่ายไหมถ่ายคลิปไหม
เป็นว่าเป็นพ่อแต่คมเฮงแต่ลูกหลายดอก
กูไม่ได้คมเมียงมึงนั่งเอานั่งถ่ายไหมนั่งถ่ายเออเอาถ่าย บ่เฮ็ดหยัง
เออ
บ่เฮ็ดหยังเออเนื้อก็ซื้อมาสู่มันกินเอาใส่ให้ไปล้างจานก็บ่ล้างเอาจับโทรศัพท์จับไปจับมาแหม่
เออเอา
เว้ย บ่เฮ็ดหยังอีเหลียวเฮ็ดหยัง
ได้ได้กินย้อนไผนั่น
เอาทำไมเนี่ย
เบิดมือแม่อันผมหาแนวอยากมากินมาสุกินบ่เฮ็ดหยังตั้งจางเนาะถ่ายจะคลิปเหนียว
มันล่างอยู่ดิมันล่างนั่นอยู่
เว้ย ล้างแต่ผักล้างนั่นวะกับต้น
ล่างบ่แม่นล่างเนื้อต้มอยู่
โอ้ยบ่มากกูละศูนย์เนาะ
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้โอ้โอ้มันดึกมันดึก ใส่น้ำขี้เพี้ยครับน้ำขี้ เหมือนกูก็พวกผู้ไทยยาได้วะยาระดมพ่น
เดี๋ยวจะบอกใส่เลือดวะครับ
ใส่นี่ด้วยครับใส่ด้วยมันจะได้เข้มข้น
ใส่เลือดใส่ต้ม
โอ้ย
บีก็ใส่แล้วใส่เลือดลงไปอีกเอาบัด
เสียบ
เป็นแนวไหนเนาะเนาะเดี๋ยว
พ่อบ่ล่ะ
ว่าว่า
เจ๊ไว้แบบเอา
ยังกว่าอาจารย์นี่ยังกว่าด้วยลูก
ย่อยลงหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างเฮ้ย
มันฮ้อนแน่นะนะโอ้
โอ้ยเอาผ่าเสร็จเอา
ย
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไง
กะสิล่าง
เดี๋ยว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 
แดงแดงไปหมดเลย
คอยคลองใจอยู่มั้งเนี่ย
ว่า
ใส่ส่งตัวเก่าอีกแล้วเนี่ย
หน่อยเลย
ส่งตัวเก่าอยู่
ชุดเราเด็กน้อย
เก้าเสียตัวเก้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตัวเสียเสียตัวไม่เยอะเสียตัวไม่เยอะ แต่ว่าส่งตัวนี้ละนี่จำได้เลยเนี่ย
ซ่อมไปซ่อมไป ไปบอกไปบ่ได้เด้พี่ลงเอามาเอาอันนี้มันจะเป็นตากล้องผมอยู่มา มาหมักดีนะครับหมักดีเลย
การใช้ไม้มันบอก
เมื่อไงครับตากล้อง
มา สอง สองเสา
ผมเร็ว
เอาแล้วไม่น่าเหรอ
แซ่บ
เนี่ยแล้วมันเรียน
บุ้ยขักกองานแต่งบ้านเฮาเนาะ ช่วยดอกช่วยเนี่ย แน่นอนดีๆวันนี้ ก้อยแซ่บๆแล้วสุน้องสุนุ่งกิน ว่ามักจะดวนเก่านี่ซอยหยังเฮ็ดดีไว้ แต่ว่าเป็นแต่งานละเอียดอยู่ได้ดวนเก่าเป็นแต่แบบว่าค่อยๆยอกยอกเนาะ
ค่อยๆครับเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวบดครับ
ไปเนิบ
เออในเมื่อที่
ค่อยๆซอยเขาจะได้ติดครับ
เขาจะได้ติดพุ่นว่าฟังอาจารย์ อาจารย์เฮมาลาแล้วผมว่าเราดังกว่าอาจารย์ยัง
บ่
ว่าตีมวยดังกว่าอาจารย์สมัยตะกี้บ่ไปหมด แต่สิเว้าใส่กันที่นังเอาอยู่น้ำกัน
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวจะได้เคลียร์อยู่
เชี่ยเชี่ยเพราะว่าผมเห็นลายเชี่ยแล้วเราจับเป่ามันแล้วว่าเราจะจับแต่มวยบ้านมวยเอกยังเบาไปหมดเด้
บ่ตี
โว้ย
โอ้ยเด็กน้อยขึ้นมา
ปานนี้เบ้าให้เบ้าให้อาจารย์ว่า ภาษาจับแต่บักนี่โกแล้วคุยคักปะนะมวยคอนเทนต์ยังเบาไปหมด ผมว่าอยู่น้ำกันจะเบาใส่กันท้อ
ครับเดี๋ยวมานี่แล้วจะจัดการ
เฮ้ยผมมาอยากบอกว่าญาติมัวอาจารย์พิษกันมา เสนอไหม
ครับ
ย่ามเขากระแทกมัดนั่นเอฟซีเพิ่นก็ว่าอยู่ให้เขาตีหนาแล้วมันสิเมามัด
เฮ้ย
เออ
บ่บ่บ่เด็กหน่อยบ่ปานใดดอกครับเด็กหน่อย
เห็นแต่เย็บเย็บมาเย็บมาถึงแต่หัวมึงหงายเงือบหงายเงือบอยู่เว้ยเว้ย
โอ้ยหมู่บ้านถือศอกบอกฝรั่งว่าแล้วไอ้บักบักโปฟันปี
บ่ ระวังระวังเอา
โปโหลดมันตั้งแขนบอกแขนไว้อย่างนี้ฟันเปียกเลยนะ
บ่
แม่นผู้หนึงยกเป่าอะไรที่มันกดแขนไปมันก็ฟันโปเลยไข่อยู่บ่แตก
โอ้จะมันคือกันครับเนาะไม่นางก่อนไม่นางก็สู้อยากไปทำงานทวงนี่ อ่า
ส่งปืนเลย
กูเนี่ยมึงฟังกูไม่เคย ไม่เคยเขาเป็นหนี้กูมีแต่กูเนี่ยเป็นหนี้เขาเออเอาแล้วมึงสิย่างไปมึงเซ็ตจังไงก็
ทั่วไอ้หวังลูก
หนึ่งสองสามปึ๊บ
จบปืนเฮ้ยมีใส่
โอ้ยเก่ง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 มานี่มานี่มานี่มอบมอบเก่งเก่งไถ่ถ้วยเก่งไหน โอ้ยเก่งเก่งเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล มานี่น้ำบักยุมายุยุบ่มานี่
อ๋อมันอยากเป็นดี
มานี่ไอ้ยุยุยุมันบ่
มันอยากเป็นซามูมันอยากเป็นซามูพีเค
อ่ะยุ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 บ่
เอา
หันหน้าไปหันหน้าแล้ว ยุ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 กัน
เออ
มาเฟียมาเฟียบอกพวกมึง ครับหลังจากที่ใส่เครื่องแล้วนะครับ ลองซิมกัน โอ้ย จานนั้นจะใส่ยังบ่นี่
ยังว่าท่านใส่ใส่แต่เกลือชูรสกับท่าน้ใส่
โอ เกลือกับซ้ำบ่ใส่
เอา
ผมมีความขมเลย
เจ้าว่าสิใส่เองว่าแม่นบ่
เอาเขาบอกใส่แท้
เอา
บ่มีความจืดความจางเลยวะเอาเกลือมาอีกไหมเกลือ
โอ้ย บ่แม่นเกลือเด้
เออ
โอ้ย
มาดับเบิลเลยนี่
ชูรสได้เด้อ
เกลือบ่ได้เนาะ ปวดตักใส่มันน้ำตาล
สี่หาได้หาซ้อนได้
โอ้ย
ไปแม่งหมดเลยทุกคน
เจ้าก็บ่อีตวนพ่อจ๋าแน่เนาะ
เป็นดัง
บ่ต้องบ่
เอาเกลือใส่มาเกลือตันเกลือใส่มา
เกลืออยู่ถุงหน่อยเยอะนั่น
นะครับ
ถุงหน่อยไหมอยู่ข้างมือนี่โก
หม้อบ่มาเลยใส่หม้อบ่ ใส่เลยครับสวยงาม ไปเคี่ยวเอากัน
อันนี้แซ่หลายปานนี้มันเปียก สามโรงพยาบาลก็ซอยบ่ได้เนาะ
พูดเลย
ใส่หอม
เกลือมัน เกลือมันเลี้ยงได้เกลือ
ใส่เลือดใส่เปียลง
แซ่บครับไม่ต้มแล้วมื้อนี้ ใส่เกลืออีกนะครับเพราะว่ามันไม่มีความรสชาติเลย
เบิ่งดีๆด้วยมันเกลืออยู่
เกลือซีโร่ใส่ไป ว่าดูว่าแซ่บ
จะใส่ผงชูรสบ่ไป
เยอะโอ้ยจะบอก ใส่เข้าไปอีกครับความขมเข้าไปอีก แซ่บแน่นอน
โอ้ยจะแม่นบ่อีโตนเราเนี่ยเนาะ
ใส่แก้วกันต้องแก้วกัน
เออสียังมีรสชาตินะเว้ย อืมแซ่บอันนี้แซ่บแล้ว
แก้วแบบว่า
แซ่บครับแซ่บ
คือลอยเร็วแท้คุณหน่อยๆนี่ โอ้ผู้อื่นเขายังบ่ได้กินอยู่เลยใส่ก้อนหมูแล้วเนาะ
โอ้ หวานเจี๊ยบ
เป็นจังไดน้อง
แซ่บ
แซ่บบ่เนื้ออ้ายซอยเด้อนั่น
ไม่ในพานบ่มาดิด้วน
ผ่านผ่านครับ
เออเสียงสิ่งนึงเว้ยเอาห่างคนลงไปครับ
แซ่บย้อนผู้ซอยเนื้อเด้อ
เดี๋ยวเปื่อยหน่อย ให้อาจารย์ลบบันซิมึงไหมมาดิ
เอา
ไม่รู้ว่าเราจะ
แซ่บป่ะทานป่ะ อันนี้คือแจ่วบักนาวครับนี่ใครชอบกินเปรี้ยวกินขมเอามาใส่เออเอาบักนาวมาอีกเพื่อน อันนี้คือแจ่วขมเนี่ยอ่ะ เจ้าดวนห้องหนึ่งเมื่อสั่งวันฉลองเราคนต่อไปหวาน โอ้ เน้นตับแล้วบ่อ่ะแจ่วแจ่วสมดิกินได้ป่ะ
ได้ครับ
เอาคุยเลยนะนี่ละเฮา
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตั้งแต่หอดข้อยังอื้อเลยวันผ่านบ่
อายุเท่าไหร่ครับ
แจ่วสมดิ
แม่ครับ
เอา แจ่วแจ่วขมมาเนี่ยเอา โอ้แจ่วขม
บ่นี่อันนี้คือน้ำปลาเด่น
ขัวดิเบนอาจารย์ขัวไอ้เด้
เนื้อไปเนื้อว่าจะลองเลี้ยง
ผ่านมาแก้วเรา
ว่า
ไอ้ไอ้นี่ลาบ
ลองมึงกันนะพี่น้อง แก้วบางนาวเบิ่งกันนะแก้วบางนาว โอ้ย
เกี่ยวกับแนว
แก้วบางนาวด้วยบัด อืม แซ่บ
กินข้าว
มาแก้วขมมึงกันนะบัด
เออ
แก้วขมบัดนี้แก้วขม
ไหนแก้วขมไหนแก้วขม ที่ไหนแก้ว
เรียกมันมา
ได้ป่ะ
ไม่นี่กลัวแล้วไม่ใส่ละ
แก้วขม
ที่ไปเอาเอาจานเข้าไป
เจ้า
แก้วสม ได้ป่ะนี่มันแก้วสมแซ่บเนาะเอาพ่อเดี๋ยวผมปล่อยได้ป่ะเนี่ย อันนี้คือลาบนะครับใส่ผมใส่เกลือไปรอบนึงแล้วแล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่นะก็ผมใส่ดิ ใส่ไปหน่อยนึงก็แล้วก็นี่เลย โอ้ยแสบตานี่นี่นะ ใส่น้ำปลาลาบก้อยผมอย่างไรดูใกล้ครับตากล้อง
นี่สอบว่าอะไรบ้าง
ครับ นี่ใส่ ลำลงไปก้อยแซ่บๆ เบิ่งใกล้ครับตากล้องมาพี่
เราขาวตัวก็ติด
เบิ่งใกล้ครับเบิ่ง
กินกินกุ้งเดียวปุ๊บ
ลงไปความเบิ่งใกล้ครับตากล้องมาตรงนี้เลยมามาดูตรงนี้เลย
แต่มันกิน
ก้อย
มันสีคล้ายกันเขาเหมือนเลย
เพราะว่าลาบก้อยนี่เขา ต้องผักกันเยอะด้วย หนึ่ง สองสามพ่อ
ใส่พริกผงเลยได้
ว่าดีใส่ไม่ได้วันนี้ บัดนี้เดี๋ยวแต่เนื้อมาค้นอาจารย์ขอเนื้อค้นนะวันนี้ อาจารย์เอาเนื้อค้นมาเอาวันนี้
แต่พี่ข้างหลังครับ
เอาคือบ่ใส่เนี่ย นะครับ มาด่วนมาดูใกล้ๆครับ นี่เลย มาเบิ่งพี่น้อง นี่คือว่าเขาสิว่าก้อยแห้งเด้ แต่ว่าเขาต้องใส่อันนี้ได้ป่ะเนี่ยครับ ขอเรียนนะครับ เผ็ดมาเลย อันนี้เราใส่ตะไคร้แล้วครับยองใส่ตะไคร้แล้วดูใกล้ครับ นี่
ยองให้อย่างดีนะครับ
ใส่ลงไปเลยยองใส่ตะไคร้แล้ว
วันนั้นจะกลัวกูจะขาวนะ
นี่พี่น้องเบิ้งใกล้มาในโอ้ย ขันบ่แซ่บนี่ไปโรงพยาบาลรวด ขันบ่แซ่บนี่ไปโรงพยาบาลเลย ขันฝีมือมันฉลองเห็ด บางทีผมไม่ได้เน้นบางคนจะบอกว่าเน้นแต่ขี้รสอะไรไม่เกี่ยวเลยบางคนใส่ขี้รสลงไปนี่ครับก็บ่แซ่บ เบิ้งไงครับตากล้องเห็นไหมตากล้องนี่
อยู่ที่ฝีมือ
แมน มาซิมนี่คือตาข่ายเลย นี่คือตาข่ายเลยใส่จานตาข่ายเอาจานมาผมสิบซิมเลย จานมาครับ นี่เบิ้ง
แต่คนเนี่ยแสบมันจะลองชิมเลยเนี่ยครับ
อ่ะให้ตัวซิมก่อนคำหนึ่งมานี่อันนี้มานี่เดี๋ยวมานี่ตากล้องหันมาเอาซิม
แล้วก็รอปะทะ
อ่ะ
ก็รอปะทะ
เฮ็ดไว้เพื่อน
ผมลำลำเป็นไง
แต่แบบ
นั่น
แต่มัน
พูดอะโอ้ยมันหิวเข่าตัวนี่นี่ก็ผ่านบ่ครับ อาจารย์
มันขึ้นคุยหน่อยเก็บตัวเพื่อน
มาอาจารย์มาเมืองดูเมืองพญานุรักษ์บัน
เนี่ยจะ
โอ้
บ่พอหรอก
โหพวก อืม
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
นัวเป็นขวบเลย
ขาดผมบ่สวัสดิ์แซ่บ เนี่ย
มาแม่ครับมันเกลียด
แซ่บแซ่บ ตักเลยแต่ว่าเอาผมอีกหน่อยนึง จะเป็นในฝีมือผ่านบ่ครับ ขายเลยบ่
ได้ครับ
อ่ะหันมาดูหน่อยตากล้องเออ
กูไม่ได้ว่าผู้ชมอะไรนี่กู
ผ่านมา
ผ่านครับ เอาไปสามผ่าน
อืม บ่หาเลยบ่
อันร้านบางลำไยเขาอินทผลัมกันไร
ไปเอาจานมาบัดนี้พี่น้องเบิ่ง
ลำไยเบิ้งคุณอ่ะ
แจ๋ว
ลำไยเต็มอยู่คนว่าเดี๋ยวของฝาก
เดี๋ยวไทยหน้าพี่ลองหนึ่งสองสาม
ถ้าส่งเมื่อกี้บาทเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เครื่องนี้ยัง
ฝีมือวันฉลองบ่ต้องห่วงเอาจานมาครับเร็วจานมาเร็ว เอาพี่น้อง ถ้าพ่อแซ่บไปโรงพยาบาลด้วย ตามมาอีกครับ ไป
ว่าขี่
ลงไป
ดูบรรยากาศ
โอ้ยกี่แก่
ว่าขี่แตกต้องไปโรงพยาบาลนะ
จานเอาจานจานไม่แน่ขึ้น คำว่าแซ่บคำว่าแซ่บไปโรงพยาบาลรวด
อาจารย์ทุกเนี่ย
วัฒกรรมไม่เปลี่ยนเสียบ
เดือดแดงจะครึ่งเลยจ้ะ เดือดแดงจะครึ่งเลยครัวแล้วว่าจ้ะ
นี่ผมอยู่ขวด
กินแบบ แบบอาจารย์รักได้เมื่อกี้เนี่ย
ก็ได้ปะ
อ่านแล้ว
เนาะป้ากินข้าวป้าข้ามมัน
งาม
น้องเอ้ยมาในเปียงหมูเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ ลาบก้อย ต้ม แซ่บๆเบิ่งเนี่ย แจ่วขมแจ่วสุม โอ้ย
รับต้นตลับซอยจุ
ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยอันสมควรแต่ว่าจะเป็นต้มเป็นน้ำมาพี่น้องมาเนี่ยโอ้ย มามาสิเขาห้องบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ขอบคุณเพชรน้ำงามนะครับเอาเนื้อวัวมา
ครับผมเคยทำงานครับผม
ให้หากิโลครับ
ครับ
พี่น้องทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้เพชรน้ำงาม
สู้ๆครับ
สู้ๆ
ครับผมสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับผม จะไปต่อหรือจะหรือจะเอาในกะทุกคนก็ให้กำลังใจ
ครับผมครับผม
หนึ่งสองสามเย้ โอ้ยแต่ว่ามันฉลองดีก็มัว
นี่อย่างวะ
โอ้ยโอ้โหนี่เลยว่ะโว้จังสี่เลยว่ะ
พ่อแม่เจ้าของอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไปขึ้นไป
เอียงข้างเข้าครับเอียงข้างเข้า ได้ละแก้วสมไปใส่เงอ แก้วสมไหมพ่อ
อยู่แถวนี้แหละผมก็
เอาดวนลุยเฮา
แต่ถ้าไหนผมผมกินแต่แก้ว
โอ
ผมบ่รู้จักผมสักผมเนาะ
้ย ผ่านมาน้องหล่ะก้อย
ผ่านผ่านผ่านโอเค ผ่านครับแซ่บ
ก้อยเป็นไงพ่อ
ครับ
โอ้คุยเร็วเนาะ เราสิตายจังหวัดอยู่ ท่านหนึ่งไม้เป็นไงน้องหล่ะซี่ยังก่อน
พี่น้องครับ
น้อง
ครับผมมากินดิบเลยครับ
ฮะห่วย
ผมมากินดิบ
บ่กี่จีบกูจะว่าขัวคือคนบางคนด้วย
ว่าหรือเก่า
อืม
มากินดิบครับ
คนอุบลเป็นเด็กละคน
บ่ แม่นแต่ทางนัก
ยาก ยาก
มามาได้เวลากูเด่นไปเลย
โอ้ เอาเอาเอาถ่ายคลิปอะไรก่อนอะไรก่อนอาจารย์
เราไปกินเยอะเลย
เจ็ดในหมูกินแล้วก็บ่กินโอ้ยเนาะ
แล้วคนใจจะปอด
โอ้ยเนาะ
เอาแล้วคนใจจะปอดได้พี่น้องกิน
อืม ต้มแซ่บวะ
อืม
ผ่านไหม อืมเจ้าสมเลย
อาจารย์มาไหมครับ
ยังก็หมูกินเมื่อเนี่ยเฮ็ดหยัง
อยากแล้วมึง
กลัวครับ
กวยผู้ใด กวยผู้ใดแล้วเนี่ย
ไอ้เจ้ามาจะว่าไง
กลัวผู้บ่
โอ้ย
จะมาเพิ่นเด้อเพิ่นซื้ออย่างกินอยู่ ถามว่าเพิ่นเด้อเพิ่นซื้อ
เลี้ยง นักมวยสนะก็บ่เคยเลี้ยงไผนักมวยทั้งนักมวยทั้งนั้นเนอะเฮ้ย
อืมสามขวดอยู่สามขวดสี่ขวดอยู่
ปาดบังบังนิโก้พุ่นน่ะเศร้าอย่างเดียว ปาดบังนิโก้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันก็สิซอยจูบังเด้อพี่น้อง เฮ้ยมึงพูดอะไรพูดอะไรกูได้ยินบ้างนี่วะ พูดเรื่องใครวะน่ะ
ผมพูดว่าผมรักมัน
โอ้สูนี่มันซุบซิบไม่ได้นะ ล้วนพันบ่ครับ
ครับ
โอ้เอาลุยลุยฮะ
อ่าเจ็บมากตอนเองนะตามสุก
อ่าตักกัวเฮ็ดกัวให้เทียนพร้อมบ่
ตามมาเลยตามมาใส่ เดี๋ยวไม่กินดิบไปกินดิบไป
ใครกินไม่กินดิบตังมายังมา
เอ้ยคอมเพชรอ่ะมึงเอามึงเอาตังมาใส่เนี่ย เอาแต่ใส่เออ
เอาไหม
แบ่งเอาแบ่งเอาลูก
ผู้ใดบ่กินดิบ บักปลาหมอข้างดำบ่
ผมเนี่ย
ป้าหมอ
มึงไม่กินอ่ะ
ผมเนี่ยพ่อ
โอ้ยเว้ย อาจารย์เห็นเป็นหนังคือมักเว้าใส่แต่อาจารย์นี่แม่เอาอีหลี
อันนั้นก็เด็ดว่ะจานหนึ่ง
แม่นอันนั้นแต่เดชเพิ่นว่าเพิ่นดังกว่าอาจารย์แม่นบ่
ว่าใส่ยังแง่นน่ะเนาะ
บ่เป็นหนังดังบ่ดังเป็นหนังอย่าเว้าใส่กัน
เฮ้ยใส่บ่ใหญ่เขาใส่บ่ใหญ่
บ่อย่าเว้าใส่กันโถ
เอออย่าว่าใส่กันแม่นอยู่ครับแม่นอยู่กันเนาะยืมกันเนาะคนเฮาสิว่าจังได๋บ่ได้ดอก
อยู่นำกันแม่ แม่น โอ้คมงานคมเมาพุ่นน่ะ
เออดูอันยุยงตะแคงรั่วนี่มัน
ว่า ผมบ่ได้อยู่ บ่ผมบ่ได้อยู่เด้แต่ว่า
เป็นเรื่องของวันฉลองอีหลีวะ
เราเราเว้าใส่อีหลีแล้วว่าเราดังกว่าอาจารย์อาจารย์เอง ผมก็เลยว่าโอ้ยอย่าเว้าใส่กันต่ออาจารย์อยู่นำกัน ไผสิมาคือไอ้เทียนเนาะ พี่ปัจจัยมันบอกให้เจ้าครับ
เออเอาไอ้น้องกันเขาจะว่าไอ้น้องกัน
เว้ย
เป็นบ้า
ไอ้น้องสตี
อย่าทัดถึงน้ำกันเนาะเป็นบ้าดิ
เกียรติสร้างถึงแต่ว่าพี่ปัจจัยแล้วเราว่าเราเป็นแชมป์สากลแล้วดังกว่าไอ้เทียนอีก มักเว้าใส่กันโพด
เฮ้ยคือมาบอกว่าเราไปเมืองนอกไปยังไง
โง่เสียบเลยเราเสียบเลย เออซื้อบ่เกินพัน
ใจเจ้าน้ำเป็นน้ำงาม
อ่ะอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเอาเอามาพันมาพันหนึ่งที่เหลือผมผมบอกใส่ก็ได้
เอ่อ
เออผมอืม
ใจ งามเลยเนี่ยไปแล้ว
บ่คือนักมวยคนบางคนได้โบนัสเจ็ดแปดคนบ่เคยเลี้ยงคน
ผู้ใดผู้ใดเอิ้นมา
เว้ย
บอกซื้อมาเพิ่มผู้ใด
ไปเตะเป่าน้ำไม่เล่นบักตีไง
เออเออนี่นี่ถึงตั้งแล้ว
บัก บักป้อมเพชรแปดเทียบ่เคยได้กิน
เอาเลยกินแล้วกันอยู่
ไปอีกมาเนี่ย
บักกิ้งซ่าง
จิงสร้างก็บ่เคยเลี้ยง
หาว่าเป็นตัวเขาเรียกยุบ
เอามันนั่นเลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่
บ่
โอ้เฮ็ดบาปไอ้น้องแต่ว่า
บอกมาข่อยศูนย์ ผู้ใดเจผู้ใดเจเป่าน้ำไม่เทศน่ะบ่เคยได้กินนักเทียบักเหย้าพร้อม
มา
เลี้ยงก็ได้พันสองพันพี่น้องกิน
เออนั่นแหละ
ได้สามแสนสี่แสนอย่าไม่ฮิตไรกับพี่กับน้อง
นักมวยนักมวยบ่เกี่ยวแต่เนอ
เกี่ยวหมดนั่นแหละ
เออ
ไปเตะเป่าน้ำเจ้าก็ศูนย์หมดแหละมันบ่เลี้ยง
บอกมันแล้วเนาะมันบ่เลี้ยงมันเฮ็ดจังได
บักป้อมเพชรได้เจ็ดเทีย
บอกมันแล้ว
อืม
บักตีไงได้แปดเทียบ่เคยเลี้ยงคน ไปอีกน้องพ่อแล้วก็อีก เออแล้วบักกิดเพชรแม่นคัก เศร้าสู ไปอีก กิดเพชร
จำนี่ละจำนี่ละ
ไป บักย่าวพร้อม
ยาวบ่ได้จับแล้ว
เงินร้อยสองร้อยพันเดียวก็ไม่กล้าเลี้ยงคนเศร้า
เอาเด็กเด็กมันที่เขามาอยู่
โจ้ เขาเอาเงินไป
เงินเจ้ากับเงินมันน้ำหนา ด้วยแห้งหลาย
หรือ
เลี้ยงมันเป็นไปไม่ได้
สอนคนต้องสอน
เออ
ในข้าพระเขา
ไม่แม่นแม่นฟังลูกเมียเห็นงานเมียเห็นงานสองชกมวยเดี๋ยวลูกมาเลี้ยงยังไงถาม
เสียวเสียวลงมาเลี้ยงในค่ายมวย โอ้ย
คิดมันดีดี
อืม
บ้า บ้าไม่บ้า เออถ้าเมียไม่ทำงานเออเมียเลี้ยงลูกแล้วชกมวยเลี้ยงเขาเนี่ยโอเค
เออ มึงคิดแดงเดของมึงวะ
มา
เออหันไปเท่าเดียว
เออมึงก็เลี้ยงไปแล้วเมียมึงมาอยู่ค่ายมวยมึงเสียจังไดบัดเนี่ย เจเมียมึงมักบักคมมักหยังล่ะ
เอาสิมาอยู่ค่ายมวยอะไรอยู่เป็นบ้าสิ
เออเสียเมียมาอยู่ค่ายมวยไหม
โอ้ย
สมองมันคิดแม่มันจังไดผมบอกว่าอย่าวุ่นวายตัว โอ้ย ซอยจูกันมาเด้อพี่น้อง อาจารย์เจมราชแล้วต่อยรุ่นแล้วรุ่นอาจารย์ว่า แล้วก็บอกใส่อาจารย์เดียว
เดี๋ยวยังไงกับพระเอก
เอาสาบานได้พอแล้วบอกใส่แล้ว
กันเหมแล้วก็ต่อยแล้วดังระดับหนึ่งกันแหละแล้วก็ดัง
บอแล้วแล้วก็บอกมังมังแต่อาจารย์นี่แม่อาจารย์เองแม่
ฉายาเขาก็มีสายบัวใหญ่
ผู้ใดใส่บัวเนี่ย
การเหมนี่สิ
บ่
เราแชมป์แชมป์ลุมพินีเด้
โอ้
เราแชมป์ลุมพินีเด้
อืมอาจารย์ไปแซ่บอย่างเนี้ยครับ
ของผมแชมป์ตะออมน้อยร้อยยี่สิบหก
เอาแชมป์มันน้อยร้อยอะไรครับ
ร้อยยี่สิบหก
ใครใครก็บางคนบ่เคยได้แซม ส่งไว้จนบ่เคยบ่เคยได้แซม
เอาละละมวยกันแสนนี่เอาละมวยกันแสน
เมื่อแสนมีคลิปเด้